ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบชิงอันดับสาม โปแลนด์ชนะเช็ก สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศ อิตาลีชนะบัลแกเรีย สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบ สรุปอันดับแข่งขัน อันดับหนึ่ง อิตาลี และได้ไปแข่งชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด อันดับสอง บัลแกเรีย อันดับสาม โปแลนด์ อันดับสี่ เช็ก อันดับห้า สหรัฐอเมริกา อันดับหก ตุรกี อันดับเจ็ด เบลเยียม อันดับแปด อิหร่าน อันดับเก้า อาร์เจนตินา อันดับสิบ เซอร์เบีย อันดับสิบเอ็ด สโลวีเนีย อันดับสิบสอง ตูนิเซีย อันดับสิบสาม เนเธอร์แลนด์ อันดับสิบสี่ แคนาดา อันดับสิบห้า ฟินแลนด์ อันดับสิบหก โปรตุเกส อันดับสิบเจ็ด บราซิล อันดับสิบแปด ฝรั่งเศส อันดับสิบเก้า ฟิลิปปินส์ อันดับยี่สิบ คิวบา อันดับยี่สิบเอ็ด เยอรมนี อันดับยี่สิบสอง กาตาร์ อันดับยี่สิบสาม ญี่ปุ่น อันดับยี่สิบสี่ ยูเครน อันดับยี่สิบห้า อียิปต์ อันดับยี่สิบหก โคลอมเบีย อันดับยี่สิบเจ็ด เกาหลีใต้ อันดับยี่สิบแปด ลิเบีย อันดับยี่สิบเก้า โรมาเนีย อันดับสามสิบ จีน อันดับสามสิบเอ็ด ชิลี อันดับสามสิบสอง แอลจีเรีย